บะหมี่มาเฟียอร่อยใช่ไหม สวัสดีค่ะแฮปปี้ กำลังจ้องอยู่เลยจริงเหรอมะขามสวัสดีค่ะขอใส่แว่นก่อนนะ รู้สึกว่าพอไม่ใส่แว่นเนี่ยนะ มันอ่านไม่ค่อยจะชัดปวดหัว สวัสดีค่ะขอเชิญ โอเคไหมกลัวมันไม่ชัด สวัสดีค่ะ วันนี้เก้าเดือนเก้าทุกคน จะมาจัดโปรให้ฉ่ำๆเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักทุ่มครึ่งนะแกบอกแกจะเข้ามาคอยดู ใช่เรามีที่เช็ดแล้ว คอยดูคอมเมนต์ให้ด้วยนะ พอบอกให้แกเข้ามาคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะเชิญแกจะเข้าเป็นเปล่าไม่รู้ ทรงผมน่ารักเหรอจริงเหรอ รอกดไลโป จริงเหรอเอาเลยไหม ช่วงรอพี่เป๊กเอาเลยป่ะ ไลโปเลยไหมคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เตรียมมาชงเพราะอยากกินเอง เตรียม อุปกรณ์พร้อม ตักมาจะกดเลยใช่ไหมไลโปจัดไปค่ะ กลัวราคามาก โปรเก้าเดือนเก้า กลัวราคาจะถูกกว่าที่กบเขียวเคยซื้อไว้ถูกไหม สองร้อยสิบเอ็ดหรอจริงเหรอสองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบเอ็ด ถูกมาก It's very ราคาดีมากเลยเออ วิเดี๋ยวไปหยิบนมผึ้งแป๊บหนึ่งนะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งไปหยิบนมผึ้งมาค่ะโอ้ เข่าชนโต๊ะ โอ้เจ็บ ซื้อบะหมี่แล้วกินไม่หมด ด้วยค่ะใช่มันเยอะ มีบะหมี่แบบลังแล้วถูกต้องกดได้เลยนะเดี๋ยวเอาจัดโปรให้วันนี้เก้าเดือนเก้า เอาบะหมี่มาตั้งละกันเผื่อ เผื่อ เดี๋ยวนะเราต้องดูหน้าจอว่าเห็นหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเรา เออขออนุญาต จัด นิดหนึ่งนะคะ บะหมี่ คุณคะ บะหมี่มา ตั้งก็ลำบากจริง แม่ค้ามือใหม่ก็จะอย่างนี้นะคะทุลักทุเลหน่อย นะ จะกินบิสซีค่ะทุกคนวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาเพราะเราจะชงกิน จะทำน้ำซอสมาเฟียแบบขวดขายไหมเดี๋ยวพี่เป๊กเข้ามาเดี๋ยวถามให้นะถ้าจะลืมไหมเนี่ย โทรศัพท์เข้าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนลูกี้ พี่ไลฟ์อยู่จ้ะว่า เที่ยงสี่สิบ อันนี้หมายถึงอะไรนี่หมายถึงไต้หวันหรือพิษณุโลก เที่ยงสี่สิบกับหกโมงห้าสิบไม่ไม่ไม่ไปละเปลี่ยนเลื่อนวัน จ้าจ้า จ้า เดี๋ยวพิมพ์ก่อนเดี๋ยวนางลืม ขอคุยธุระไปด้วยนะ <laughs> ไปเที่ยงสี่สิบ กลับ จริงๆวันนี้ตอนแรกจะไปไลฟ์ในโกดังแหละจะพาทุกคนไปดูโกดัง แต่ รถติดมากเลย ไม่ไปละเปลี่ยนใจ พิษณุโลก กลับ ฝนตกไม่หนักนะแต่ว่ามันปรอยๆแต่ว่ารถติดมาก จะชงไอโปแล้วนะทุกคน ชงกับน้ำแข็งเลยค่ะ นี่ เพื่อความสดชื่น อ้าว ผิดแก้วอ่ะ อุตส่าห์เตรียมแก้วนี้ไว้ชงกาแฟ ช่างมันเถอะ อ่า I'm beautiful thank you อยากได้กาแฟเหรอคะอ่ะมา จัดมาเลยค่ะกาแฟ ด้วยอ่ะ จัดมาเลยค่ะ พี่เป๊กเดี๋ยวสักทุ่มครึ่งเดี๋ยวแกจะเข้ามาทักทายนะคะตอนนี้แกอยู่ขอนแก่น วันก่อนอยู่พิษณุโลกแล้วก็ภูเรือแล้วก็ขอนแก่น อยู่ไปทุกที่เลยอ่ะทุกคน ดูนะ นี่คือชงกับน้ำแข็งเลยนะคะให้ดูความละลายง่ายของเขา วางนี้เห็นปะ ไม่เห็น อ่ะ ทุกคน นี่คือชงกับน้ำแข็งเลยนะ อันนี้ล่ะคะวิซีค่ะมาพร้อมกับนมผึ้งกันแก่นี่นมผึ้งนี่วิซีนะคะมันจะมาเป็นซองแบบนี้เราชงวิซีนะคะหนึ่งซองนมผึ้งสองช้อนช่วยเรื่องผิวแล้วก็เสริมสร้างภูมิค่ะ และราคาดีมาก วันนี้ราคาดีสุดๆ กาแฟนะคะกาแฟมีสามสิบซอง วิซีก็สามสิบกาแฟก็สามสิบนะคะ ราคาวันนี้ดีมากเลยกาแฟอยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์เลิศ ราคาดี ดีจริงๆค่ะวิซีสองร้อยสิบเอ็ดบาท ทำไมราคามันดีแบบนี้ ลียาเหรอคะลียาซ้อมค่ะวันนี้ลียาซ้อม ตอนนี้นะคะวันนี้เราจะจัดโปรให้ทุกคนนะคะ เก้าเดือนเก้าจัดเลย นี่ค่ะ บะหมี่มาเฟียอร่อยร้อยมา อร่อยจริง อร่อยจริงๆค่ะยิ่งนี่เลยสไปซี่คาโบนาร่าอร่อยมาก วิซีนมผึ้งตะกร้าสองราคาตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดบาทสั่งไปแล้วคุณจูดขอบคุณนะคะ เนียกลับตอนไหนมืดเลยค่ะกดแล้วค่ะกาแฟคุณ แหม่มใช่ไหมชื่อคุณแหม่มใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคุณมีต่าง กาแฟนะคะ ไม่มีน้ำตาล ความมันมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็ความหวานมาจากหญ้าหวานค่ะนี่ วิซีชงแล้ว สดชื่น เดี๋ยวพี่เป๊กเข้ามาสักทุ่มครึ่งแกบอกนะให้ทุกคนช่วยดูคอมเมนต์แกด้วยนะเดี๋ยวพี่จะเชิญแกแต่ไม่รู้แกจะเข้าเป็นหรือเปล่า แกอยู่งานวันเกิด เคยสั่งตอนอ๋อเหรอคะคุณจูขอบคุณนะคะ ได้รับของวันนี้ชงแล้วอร่อยมากเย้ดีใจจังเลย สวัสดีครับป้าธัญญาสวัสดีครับ สั่งแล้วค่ะคุณทอยขอบคุณนะคะ อืม นี่นะคะ วิซีเพิ่มความสดชื่น You are so beautiful. Thank you so much. วันนี้นะคะเก้าเดือนเก้าจะจัดโปรให้จุกจุก เพิ่งมารีวิวสินค้าหน่อยค่ะเอาตัวไหนดี ฟังพี่เตยก่อน <laughs> ตอนนี้กำลังอันนี้คือวิซีนะคะวิซีกับนมผึ้งค่ะ ตัวนี้เสริมสร้างภูมิและช่วยเรื่องผิวนะคะ วิซีตัวนี้นะคะสามสิบซองมาพร้อมกับนมผึ้งกันแก่ค่ะ ช่วยเรื่องผิวแล้วก็เสริมสร้างภูมิค่ะวิตามินซีทุกคนก็รู้เนาะว่าช่วยอะไรบ้าง ลูกสาวแปดขวบซื้อมาเฟียทานอร่อยมากบอกว่าอร่อยมากทานหมดห่อแล้วเก่งมากเลยอะแล้วหนูไม่เผ็ดเหรอลูกแต่ถ้าเกิดว่าทานตัวนี้จะเผ็ดน้อยค่ะ ได้รับวิซีแล้วคุณรีมเป็นยังไงบ้างคะชงดื่มชนแก้วกันไหม สดชื่นมากบะหมี่มีฮาลาลค่ะ คุณรุ่งทิพย์ขอบคุณนะคะ พี่เป๊กไลฟ์เป็นธรรมชาติใช่ไหมใช่เพราะว่าแก สร้างภาพไม่เป็นไม่เป็นจนกว่าช่องจะปลิวเลยล่ะค่ะ คุณเพนได้ค่ะ พี่นกบอกว่าน่าอร่อยอร่อยจริงค่ะ อร่อยมากค่ะทานได้วันละ สองสามสี่ซองอย่างนี้ได้เลยค่ะตัวนี้นะคะเพิ่มความสดชื่นให้กับเราด้วยแล้วก็ใครที่ติดดื่มน้ำหวานน้ำชงตัวนี้ทดแทนได้ดีมาก บะหมี่สั่งอย่างไรกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะเรามีโปรแบบแปดห่อด้วยแล้วเราก็มีเป็นยกลังด้วยค่ะ โอ้โหอยากได้เผ็ดเพิ่มอีกเหรอ อืม อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ สั่งแล้วลองทานก่อนค่ะคุณ Lady Cosmetic ระยองขอบคุณนะคะ อ่าน้องเจี๊ยบบอกว่าบอกคุณ บอกว่ากดที่ตะกร้าล่างซ้ายของจอได้เลยค่ะ บะหมี่ตะกร้าสามถึงสี่เลยจ้า เดี๋ยวพี่เป๊กน่าจะเข้ามาสักทุ่มครึ่งค่ะ ได้ค่ะคุณธิดา สดชื่นบะหมี่มาแล้วอร่อยมากคุณแอนนี่อร่อยเนาะ มัดหมี่ มาเฟียสั่งมาลูกชายกินจะบอกว่าบะหมี่ใช่ไหม ลูกชายกินหมดวันเดียวโห สั่งใหม่ยกลังมาละค่ะว้าว เจ้าของคงดีใจ น้ำส้มหนึ่งห่อเอ่อวิซีใช่ไหมคะมีสามสิบซองค่ะแล้วก็มีนมผึ้งต้านแก่ด้วยได้ไปสองชิ้นแบบนี้ค่ะ เราจะทานวิซีหนึ่งซองนมผึ้งสองช้อนนะคะเพราะว่านมผึ้งเนี้ยเป็นผงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าจะจะเอ่อบูสต์ผิวเร่งด่วน วิซีสองนมผึ้งสี่ช้อนค่ะอร่อยอ้าวพี่เป๊กมาแล้วเดี๋ยวนะทุกคน เชิญก่อน อ่าแกมาแล้ว พี่ มายังเปิดกล้องเป็นเปล่า
เป็นไงวะ
ว่าแล้วมันต้องเปิดกล้องไม่เป็น
เห็นแล้ว
ไหน โอ้
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ได้ยินไหมก็พี่อยู่เสียงดังอ่ะ
ฮะ
ว่าพี่อยู่เสียงดังเปล่า
ไม่ดังนะปิดอยู่ในห้องเลย
ดังไหม เราได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยินขายอะไรอยู่อ่ะ บะหมี่มาเฟีย
มีสิ
ทิโป
ไลโป
อ๋ออะไรวะ
แอร์
กาแฟ
นี่กลับวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ทำไมคิดถึงเหรอ
คิดถึงมากใจจะขาดร้อน
นี่มีคนดูป่ะเนี่ย
ๆไม่ต้องสนใจว่าคนดูกี่คนไม่ต้องสนใจ
ไม่ ไม่ดูเสียเวลา
โอ้ยแล้วที่เขาเข้ามาอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่คนหรอก็คือคนทั้งนั้น
ไม่เห็นหน้าไหนมองไม่ได้ใส่แว่น บอกสิ
ตอนนี้หรอเก้าหมื่นคน
เก้าหมื่นคนซูเปอร์แมนนะมึง
คนไปเรียกแล้ว
มีมีวันนี้ขายบะหมี่ได้บ้างเปล่า
ไม่รู้ยังไม่ได้ไปดูในตะกร้าเลย น่าจะได้นะเพราะวันนี้มีเป็นลังด้วยพี่
นะ
ใช่ แล้วก็เอ่อ พรุ่งนี้ ไปออกรายการกันนะอย่าลืม
ไม่ออกได้ไหม
ไม่ได้
มาไลฟ์หาเพื่อนๆเราในนี้ดีกว่า
ไม่ได้พี่ต้องไปด้วย
นะ
พี่ต้องไปด้วย
คิดค่าตัวนะเว้ย
คิดเท่าไหร่เดี๋ยวให้ห้าบาท
ห้าหมื่น
โว้ยกระจอก
อ้าว ขายต่อไปใครยังไม่ซื้อบะหมี่มาเฟียบ้างเลยวันนี้
ไหนพี่ทำบะหมี่มาเฟียมาให้กินหน่อยสิ
ทำตอนนี้นะ
เออ ตอนนี้อยู่ร้าน
อยู่งานวันเกิดเขา
ไม่ใช่เหรอให้เขาให้ใครไปทำมาให้หน่อยสิ
อยู่ ฮะ
เป็นแว่นคู่เลย นี่ไงมีคนกำลังซื้อบะหมี่มาเฟียเต็มเลยพี่
ไหนอะ
ไม่เห็นเหรอนี่ไงที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ย
ซื้อยังครับซื้อยังคาโบนาร่า
ถ้าซื้อแล้วได้อะไร
ฮะ
ถ้าซื้อแล้วได้อะไร
ซื้อแล้วได้อะไรก็ได้กินนะดิ จะได้อะไรอ่ะ
รสชาติอร่อยสุด
ถามตลก ตอนนี้อยู่ขอนแก่น
ถามว่ารสชาติไหนอร่อยสุดไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหน
อ้าวเหรอ
เออ
เออ ฝนกำลังจะตก
นี่คือไม่ได้ยินใช่ไหม
ยิน
อ้าว ตัวนี้ลืมไปแล้วแน่ๆว่าถามว่าอะไร
คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะอายเขามากเลย
ไม่ต้องอายอายทำไม บอกว่าเรากำลังไลฟ์อยู่ อ๋อรสชาติไหนอร่อยเมื่อกี้ถามไปดูสิ
อ๋ออ๋ออ่านข้างล่างใช่ไหม
รสชาติไหนอร่อย
จริงๆอร่อยทุกรสเลยครับ แต่ว่าไอ้บะหมี่มา
เมื่อกี้มีคน มีคนถามว่าจะมีรสบวกหนึ่งจุดห้าไหมเผ็ดกว่านี้
นะ มีบวกสอง
หรอเมื่อไหร่ออก
เอ่อน่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะแต่ว่าขายเฉพาะออนไลน์นะ
เอาแล้ว แล้วมันเผ็ดไม่พอเหรอ
ก็บางคนเขาก็ไม่เผ็ดไง
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้พี่กลับกี่โมง
นี่ไม่มีอะไรจะคุยใช่ไหมเนี่ย
ถามว่ากลับกี่โมง
เฮ้ยใครช่วยแคปหน้าจอหน่อยได้ไหมเกิดมาไม่เคยใส่แว่นคุยกันเลยเนี่ยนั่นเนี่ย
รู้ไหมว่า
มันถึงเวลานี้แล้วใช่ไหม
เพราะว่า อ่านอ่านคอมเมนต์จากที่ไลฟ์กับพี่อ่ะมันทำให้ปวดตามากเลยหลังจากนั้นแทบต้องใส่แว่นเลยอ่ะ น่าจะยาว
พี่เลยพี่ไม่ใส่พี่ก็มองไม่เห็นไงไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พี่ไปตรวจสายตายังไปเช็คยังว่าพี่สายตายาวเท่าไหร่
ธัญญาพูดเรื่องเรามากๆคนก็จะฟังอยู่ไหมเนี่ย ไม่ขายของอ่ะ
เอา ขายเดี๋ยวคนเบื่อ รู้แล้ว
อ๋อขายมานานแล้ว
รู้แล้วพี่ พี่ตัวเนี้ยพี่พูดถึงตัวนี้ให้หน่อย
อันนี้นะคะอุ้ยอันนี้นะคะสัตว์นะคะเฉยเยอะเที่ย เอ้ยอันนี้นะ
อยู่กับใครแม่นะคะเลยนะอยู่กับใคร
คือ อยู่กับใครล่ะ
อยู่กับสาวหรือเปล่าแม่นะคะ
อันนี้นะใครเป็นผัวนะฟังไว้เลย ซื้อให้เมีย กินซะ
กินแล้วเป็นไง
ช่ำช่ำ ช่ำมากเขาบอกแค่นี้ มันมันมันอันนี้อย่าไปขายเลย อยากซื้อซื้อเดา
เอา ไม่คนเขารู้ว่ามันคืออะไรไง
เออช่วยอ่านหน่อยได้ป่ะธัญญาเดี๋ยวพี่ให้ให้พวกนี้ช่วยอ่านอะไรฉ่ำเห็นแล้ว ลองดิลองดูลองดู ฉ่ำเลยค่ะ
ใครเวียงวีนเป็นไง มนุษย์ป้าทำไง
ก็ดีขึ้นนะ เดี๋ยวนี้ต้องให้มันยัดวันละเช้าวันละเย็นเฮ้ย ว่าเช้าเย็นเช้าเย็น
กิน กินกินวันละ วันละสองเม็ด
เช้าเย็นไง
ใช้ศัพท์ที่ถูกต้องกินวันละเม็ดสองเม็ดแล้วแต่วัย
ฉ่ำเช้าฉ่ำเย็นหมายถึง
เอออ่ะกินแล้วจะได้ไม่แห้งผิวจะได้ไม่แห้ง
อะไรอะไรไม่แห้ง
ผิว
อ๋อ พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวเปลี่ยนตัว กินไปสี่ดีกว่า
เอออยากไปนี่นี่เห็นพอดีเลยน้อง หรือพี่วะเอออยากไปสามชุกอะสามชุก
ว่า สามชุกคืออะไรอ่ะ
ตลาดสามชุกอยู่สุพรรณไงไม่รู้จักเหรอวะ
ไม่รู้จัก
สามเกลอก็ไม่รู้จักสามชุกก็ชุกก็ไม่รู้จักอีก
แล้วสาม พี่เรียกใครอ่ะ
ฮะ
เรียกใครอ่ะ
เดี๋ยวมี
ขายอะไรยากขาย
เดี๋ยว
ใครอ่ะ อ้าวพี่ปูสวัสดีค่ะ
ดาวดาว TikTok
พี่พี่ พี่กดพี่กดติดตามธัญญาแล้ว
จริงเหรอ
คนดูคนดูโอ้โหวันนั้นพี่เป๊กไลฟ์คนดูสามสี่สามหมื่นเลยเหรอ
ใช่เขาเป็นดาว TikTok ดวงใหม่
นี่คนนี้ดิ
ต้องบอกเขาระวังคำพูดนะเดี๋ยวช่องย่าปิวนะ
ใช่นั่นน่ะดิพี่หนุ่มพี่หนุ่มช่วยสอนเขาหน่อย ช่วยสอน
เขาเสียแล้ว
ดีๆหน่อย
ย่าขายอะไร
บะหมี่พี่กาแฟ
ไอ้ไอ้ไหนลิโป้อะไร
เป็นแม่ค้าแม่ค้า ไลโปไลโปค่ะ
ลิโป้คืออะไรลิโป้ลิโป้คืออะไรย่า
ไลโปวิตามินซีค่ะ
อ๋อ
ไป
วิตามินซี
พี่เป๊กก็ชอบ
ไอ้ธัญญาเอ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 าฉ่ำให้พี่หนุ่มดูดิ
จำคืออะไร
เออพี่เป๊กอธิบายพี่หนุ่มฟังเร็ว
อ่ะ
คือ
อันนี้คือยามสำหรับผู้หญิงแบบว่า มี เขาเรียกว่าอะไรสี่สิบอัพอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
แล้วกินแล้วก็ผิวดีนู่นนี่นั่นแล้วก็ฉ่ำด้วย
อ๋อ อ๋อ
คล้ายๆของพี่ติ่งอ่ะ
อ๋อมีปักตะกร้าอ่า
รู้ไหมอะไรฉ่ำ
ไม่รู้ไม่กล้าพูด
เดี๋ยวปิวค่ะ
หัวใจชุ่มฉ่ำหัวใจชุ่มฉ่ำ
ใช่ค่ะหัวใจชุ่มฉ่ำร่างกายชุ่มฉ่ำ
โอเคโอเคตามสบายตามสบาย
เอาละ
ย่าแล้วเจอกันใหม่แล้วเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับครับ
แล้วพี่ปูมาด้วยไหม
มา
พี่เพียวพี่ปูมาเร็วพี่เอาพี่ปูมาหน่อย